โอ้ปลาครับปลา ปลาเห็นปลาไหมครับ โอ้น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา เห็นไหมครับใครเห็นปลามั่งครับ ปลาเห็นไหมครับ โอ้ตัวเบลเล่นเลยนะโอ้ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาแหวกว่าย ประทุมาอยู่ไว้ไว้เป็นไง โอ้แหล่งนี้อุดมสมบูรณ์เลย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นปลาไหมครับ อุ้ยเข้าเงามืดแล้ว เข้าเงามืดแล้ว ส่องดูใกล้ๆหน่อยดิ ส่องดูใกล้ๆหน่อยดิ ไปไหนล่ะ โหนั่นนั่น เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ตรงไหนล่ะ จับโฟกัสไม่ได้ จับโฟกัสไม่ได้ อยู่ในเงามืด เลยเห็นไม่ชัด เห็นไม่ชัด ว่าเห็นไม่เห็นไม่ชัด ไม่ชัดเลยอ่ะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเออเห็นได้เห็นได้ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยตัวใหญ่เลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับ ขยายให้ดู โอ้ตัวเท่าแขนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม โอ้เห็นโอ้ตัวใหญ่นะนั่นน่ะ ถ้ามีเพื่อนนะนี่ เห็นตัวเดียวไม่ใช่ตัวเดียวนะ อยู่ในโคอีกทีนะครับ เห็นไหมล่ะ เข้าในป่าโคแล้วมั้ง เข้าในป่าลึกแล้ว ไม่เห็นไปแล้วเข้าใน เงามืดแล้ว อืม อืมวิ่งไปว่ายไปโน่นแล้ว ว่ายไปโน่นแล้ว โอ้ว่ายไปโน่นโอ้เขามีหมู่เขา ตามไปดูที่ตามไปดู ตามไปดูตามไปดู ตามไปแอบดู โอ้ อยู่โน่นนะครับอยู่โน่นนะ โอ้กลุ่มปลาสร้อยนี่ กลุ่มปลาสร้อยกลุ่มปลาสร้อย ปลาสร้อยหางแดงโอ้ เยอะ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  กลุ่มปลาสร้อยหางแดงนะ เห็นไหมครับเยอะเยอะ เยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับเยอะนะ เยอะเนอะเยอะเนอะไม่ใช่น้อยๆเนอะเห็นไหม โอ้แหล่งนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ แหล่งอุดมสมบูรณ์ โอ้เยอะเยอะเยอะ นี่นี่เอาไปดู ตามไปดู ตามไปดู ขอตามไปดูขอตามไปดู ขอตามไปดูหน่อย เห็นไหมครับ โอ้ปลาสร้อย กลุ่มปลาสร้อยนะครับ กลุ่มปลาสร้อย อืมไปแล้วไปแล้ว เยอะเยอะเยอะ โอ้แหล่งอุดมสมบูรณ์ ฮ่า ทำศาลาน้อยไว้ริมฝั่ง สงกรานต์นี่ จะไปไหนละ เล่นน้ำเหมืองนี่ เออ เป็นแหล่ง ไฮไลท์เลยนี่ โอ้ใช่ใช่ใช่ ทำเป็นจุด ไฮไลท์เลย ต้องไปไหนละเล่นน้ำเหมืองตำเต็มตำเต็มนี่ สุขใจในบ้านเราดีกว่า ไม่ต้องเปลืองน้ำมัน ไม่ต้องวิ่งไปไกลโอ้ตรงนั้น น้ำกระเพื่อม น้ำกระเพื่อมต้องเจอปลาใหญ่แน่ๆ ต้องมีปลาใหญ่ น้ำกระเพื่อม ดูน้ำกระเพื่อม น้ำกระเพื่อมใหญ่อย่างนี้ต้องเป็นปลาใหญ่นะ แต่เราไม่เห็นเขาแน่นี่ ดูดูดู โอ้ปลาช่อนเลยนี่ เออปลาใหญ่จริงๆครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้เดี๋ยวตามไปดูตามไปดู ทางนี้เดี๋ยวทางนี้ทางนี้ ตามไปดูตามไปดู มาดักปลายน้ำนี่ โอ้ น้ำกระเพื่อม ใช่ใช่แสดงว่าต้องมีฝูงปลาว่ายน้ำ ทวนน้ำไปโน่นแน่ๆเลย โอ้ น้ำกระเพื่อม ต้น ต้นโกศลนะครับ สวยงาม โอ้คนเอาไป ลวกกินกับลาบนี่คั่ว ผัดน้ำมัน ทอดน้ำมันแล้วกินกับลาบเหมาะ เด้อใครอยากได้ ใบโกศลกินกับลาบตรงนี้เลย ปลูกไว้แถวนี้ ไม่หวงไม่ห้าม แต่ขอหน่อยก็แล้วกัน ต้นกระโดนนี่ ผักกระโดนกินกับปนนะนี่ ผักกระโดนกินกับปนปลานะนี่ อ๋อเดี๋ยวเก็บผักกระโดนไปกินน้ำพริก ญาติทำน้ำพริกปลาทูละ แอบดูปลาอีกก่อน ปลา โอ้ก่อนนี่เป็นแหล่ง ที่พักของเขาเราเอา จอกแหนหายไปละเขาเลยไม่มีที่พึ่ง เอ้ยอย่าว่ากันเนอะป้าเอ้ย เพื่อความสะอาดของชุมชนเลย เองไปอยู่แหล่งใหม่ก็แล้วกัน ข้าได้ เอาออกไปละ ไปอยู่ พักพิงแหล่งอื่นเยอะแยะ ลำน้ำเป็นของเจ้าอยู่แล้วแหละเจ้ารู้ดีว่าควรจะอยู่ตรงไหน อะไรยังไง ที่แน่ๆเก็บ ยอด ผักกระโดนน้ำไปกินกับน้ำพริกปลาทูของ ย่าละย่ากำลังทอด ตำน้ำพริกปลาทูพอดีครับ นี่เมาะๆยอดเมาะๆสักกำมือนึง ก็พอแล้ว